ครับผมก็ขอสวัสดีตอนเช้าของวันจันทร์วันที่ 30 ครับผม ก็มาดูชมครับผมเมื่อวานบอกวันที่ผิดขอบคุณมากครับผมสำหรับ FC ที่ส่งข่าววันที่เนาะแก้ไขแล้วเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมาดูชมกันวันนี้ครับผมเผื่อท่านไหนอยากจะลองเอาไปเลี้ยงดูนะครับผม ต้นนี้นี่ ไม้ทรงสูงยักษ์ญี่ปุ่นโซโมเลน แต่ว่าดอกผมจำไม่ได้เลยว่าดอกอะไรเพราะว่าไม้ผมก็มีหลายต้นนะผมก็เลยจำไม่ได้ จริงๆ น่าจะดอกสวยนะเพราะเป็นไม้ที่คัดแล้วนะ เปลี่ยนกระถางใหม่ แต่ก็จำไม่ได้อยู่ดีว่าดอกอะไรนะครับผมเพราะว่ายังไม่ออกช่อดอกหมดเลยครับผม อันนี้ต้นที่หนึ่งนะครับผม ไม้ทรงสูงนะครับผม ส่วนนี้ก็จำไม่ได้เช่นกันนะครับผมเนี่ยจำไม่ได้นะ อันนี้ไม้สมบูรณ์ต้นนี้สมบูรณ์มาก ผลรากก็ประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตอฮอลแลนด์นะครับผม อันนี้เป็นฮอลแลนด์แท้ๆนะ เป็นสาย เลือดฮอลแลนด์แท้ๆ ตัวนี้ผมไม่รวมเสียบอะไรไว้นะ เพราะว่าน่าจะสวยนะ ตัวนี้นี่ จะไม่ได้เช่นกันเลยตัวนี้ เป็นไม้ที่คัดแล้วเหมือนกันนะ ตัวนี้นี่คัดออกมาจากเพื่อน ส่วนตัวนี้นี่ ตัวนี้จะเป็นตอลูกผสมยักษ์ญี่ปุ่นฮอลแลนด์ ตัวนี้ผมตัดออกไปนะ ตัดแต่งฟอร์ม แผลหายสนิทนะ ตัวนี้แต่งให้ได้สี่กิ่ง ตัวนี้จะเป็น คาเมล่านะ เป็นคาเมล่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะลีลาสวยหน่อย ก็ ทั้งสามต้นนี้นะครับผมราคาส่งอยู่ที่320บาท ต้นละ320บาทนะครับผมท่านออกค่ากล่องเขาบอกค่าส่งนะ ค่าส่งอย่าแพงอยู่เด้อ <laughs> ต้นละ320บาทหากท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาถามได้นะครับผม ก็หรือจะแคปรูปเข้ามา ก็ได้นะครับผม ส่วนเพชรนาต้นนี้นะครับผมนี่ กิ่งโอเคนะ ก็ไปราคาเท่ากับเพื่อนก็แล้วกันนะตอนแรกว่าจะเอาไว้นะ เพราะว่าไม้ เราออกช่อดอกนะว่าจะขายให้ดูดอก จะขายให้ดูดอกนะ เอา380ราคาส่งก็แล้วกันอีกต้นนี่นี่ที่ฟอร์มประมาณนี้นะฟอร์มที่เป็นไม้ลักษณะแบบนี้นะเผื่อชอบนะอันนี้ช่อดอกกำลังออกมานะครับผม ก็380บาทเช่นกันนะครับผมสำหรับไม้สองต้นนี้ต้นละ380บาท ตัวนี้เป็นไม้ที่กำลังออกช่อดอกเนี่ยเป็นเพชรบรรณาที่ เอามานั่งกับตอไทยสุกมานั่งกับตอ F2 นะ ไม้เสียบกิ่ง ไม้แบบนี้จะมีความสวยท่านยังไม่เห็นนะ ว่าต้นโตก็จะมีความที่สวยนะไม้แบบนี้ อันนี้ไม้ต้นโตๆมากเสียบ F2 นะต้นโตมาก ผมให้ในวันนี้เนาะวันนี้เนาะ ไปต้นละ350บาทนะครับผมหาขั้นไหนจะลองไปเลี้ยงดูต้นละ350บาทไม้แบบนี้จะเป็นความที่สวยนะ เวลาไม้โตขึ้น อันนี้เป็นเพชรบรรณา100%นะครับผม เป็นของแท้ทั้งหมด ก็โอเคมาแค่นี้มานานไม่ได้ครับผมเน็ตผม ไปไม่ไหวแล้วจึกจึกกักกักแล้ว <laughs> ไม่รู้จะลงได้ตอนไหนนะก็มาแค่นี้แหละนะเผื่อท่านไหนชอบเผื่อคุณพ่อคุณแม่ชอบต้นไหนก็ทักทายเข้ามาถามได้ มาแบบนี้ต้นละ320บาทนะครับผมก็โอเคตามนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะได้ อาบน้ำเตรียมตัวไปทำงานก่อนครับผม แล้วก็ผมก็จะเข้ามาดูเรื่อยๆเนาะเวลาทำงานก็จะขโมยมาดู <laughs> จะแอบดูนะครับผมก็โอเคครับผมขอบคุณที่สุดเลยขอบคุณและขอสวัสดีเลยครับผมสวัสดีครับ